ว้า
มึงเจอ
จังหวะที่พี่อ้ำกำลัง เอ เอฟ เค
กูได้ไข่อีเตอร์มาละ
ก็ทำการลอบสังหาร
รอบ
สดครับ
ไม่เดินไม่เดินไม่เดิน
โดนขี้โมจัดเนี่ย
กูกูเพิ่งกลับมาใครมันปาก้อนหินใส่หัวกูตายวะอย่าให้กูรู้นะเว้ยมึงเจอกู
เอ้ย
<laughs> ผมก็ไม่รู้ น่าจะเป็นอาชีพไอ้เหี้ย
อือ
โชคดีไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ย ไอ้ชีปลาใส่มึงอะอ้ำ
มึงทำแบบนี้เหรอกี่ตัวฮะมึงทำแบบนี้เหรอ
เฮ้ย
มึงเจอกูแน่
<laughs> โดนแน่มึงโดนพี่เขาเก็บแน่
โดนแน่ โดนเข้าตูดแน่
อาชีพมานี่ดิ
เปล่า
มานี่ดิวะมานี่ดิ <laughs> เจอคิงคองไง
เอ้ยพี่อ้ำพี่อ้ำพี่พี่ลองกินในชินดิมันกินได้นะพี่ถ้าพี่ตัวใหญ่พอ
อะไรมันต้องเติม game pass ศึกษาข้อมูล
หัววะ
เออ
เอา
คือมึงฆ่ามันไงคือมึงเอ้ยไม่ใช่คือมึงฆ่ากูไงมึงทำแบบนี้ไงมึงทำแบบนี้ไง
ก็ทำการลอบสังหาร
รอบ
สดครับ
คือกูผิดที่ไหน
มึงท
<laughs> ไอ้เลวเอ้ย
หมาแต่หมาพอเฮียแม่งตัว
เลยพูดคำหยาบที่กูขี้เกียจตัดออก
โอ้โห ไอ้เหี้ยกูปะโดนหวยอัดอีกแล้วไอ้เหี้ยอัดเป็นอัมพาตเลยเนี่ย
มึงเลิกพูดคำหยาบดิกูขี้เกียจตัดคลิปวิดีโอออกเนี่ยแล้วมึงก็พูด
ำ
นี่
คำหยาบ
โอ้ยกิตูกิตูกูรักมากกิตู
เธอมีแต่ยักษ์เต็มไปหมดเลยเนี่ยเดี๋ยวเนี้ย
อุ้ย
แย่ละ
เริ่มเริ่มแหลกละเริ่มแหลกละอ้ำอยู่โน่นมันอยู่โน่น
โอ้
ปาหินไปเลย
มันควร กูว่ามันควรจะเล็งตำแหน่งการโยนได้นะเอาจริง
ขนาดลิงยังเล็งไม่ได้เลยว่าตัวเองโยนอะไรพี่อ้ำแล้วพี่จะเล็งได้ไง
โอ้ย
โอ้ย
เลยเลยจิน
พูดอะไรของมึงวะ
<laughs>
กิตู
อะไรมึงโยนอะไรไม่เห็นจะเจ็บเลยไม่เห็นจะสะกิดเลยเว้ย
ไม่เห็นจะ Skibidi Toilet เลย
โอ้โห
ดีเลยเลย เมื่อไหร่ตึกมันจะถล่มวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูปาผิดกูปาผิด
เดี๋ยวกูทำกูทำลายตึกตรงนี้ก่อน
อืม
มึงทำเฮียอะไร
ไปเลย
โอ้ยโอ้ยกูปาผิดกูปาผิด
เฮียกูเฮีย
แล้วไอ้ลูกกูมันช้าจังวะ
เออ
โอ้ยโอ้ยกูปาผิดกูปาผิด
มันเริ่มแหลกเลย
เออ
<laughs> อย่า
คิดว่ามึงโหดมากเลย
ลูกกูลอยกันแบบ
นะ
มันมันแหลกเอง
มึงโหดมากจริงๆวะ
เป็นไงกูเป็น The Matrix ไงไอ้กระจอก
เอ้ยคือผมไม่ได้ทำอะไรพี่จริงๆแล้วพี่จะทำอะไร
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวแม่
ว้า
ผม
นะ
โอ้ยพี่
มันได้เฮียมึง
ไม่สะกิดนะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพอผมพอผมฆ่าพี่เดี๋ยวพี่ก็จะแค้นผมจริงๆละ
เฮ้ยตึกมันลอยได้ไงวะ
คืออะไรฮัลโหล
เอา
ไอ้ขี้โม
ก็อยู่
เปลี่ยนด่านเลยเอาเอาบ้านบิ๊กมัม what the f-
บ้านบิ๊กมัม
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวกูไปเอาไอติมให้มึงกินไอ้เหี้ย
หายเลย ขายก่อนเลย
นี่ไงโอ้โหแม่งขายก่อนเลยยังไม่ทันจะสู้เลย
เจอกูเจอกู เจอกูเดี๋ยวเจอกู
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มึงใหญ่เหรอมึงใหญ่เหรอ
ปีศาจ
คิดสิวิสิวิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยพี่อ้ำพี่อ้ำพี่อ้ำก็อัพไปจังวะ
เวลามีสัตว์
เฮ้ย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 
พี่อ้ำก็ซื้อไอ้ multiple size อ่ะ
ยาม รู้จักผมเปล่า
multiple size multiply size กูขั้นสาม
ว้าเหี้ย
บาซิง กูนั่งกินเป็นชาติเลย
อ่า
multiply size กูมันคูณสามแล้ว
วิสิวิสิวิสิเดวิดวิดวิคิสวิสิวิสิเดวิดวิดคิสวิสิวิ
เมสซี่เมสซี่เมสซี่ เมสซี่เมสซี่
เฮ้ยตัวเล็กตัวเล็ก
ปลาอะไร
เฮ้ย
ตอดมันตอดมันตอดมัน
ไม่เอาไม่เอากินก่อนกูกินก่อนให้กูกินก่อนเดี๋ยวกูค่อยไปสู้ด้วย
กระโปงเอ้ย
มันจะโยนโดนไม่ชินในแอตตี้เนี่ย
เลย
แต่พี่โยมผมไม่โดนเพราะผมเป็นมัทริก
แต่อ้ำไปไหนอะทำไมไม่ได้ยินมันเลย
ก็มันจะฆ่ากูอะ
นะเห็นแล้ว
มึงมาช่วยกูดิไอ้เหี้ย
ไม่รู้ครับไม่มีไม่มีพลังทำอะไรไม่ได้
แป๊บแป๊บแป๊บกูแดกให้อิ่มก่อนกูขอกินให้อิ่มก่อนเออรอแป๊บเดี๋ยวกูกินอิ่มแล้วเดี๋ยวกูไปช่วย
เราจะเราจะสู้กันโดยหลบหลังก้อนขี้สีเขียวๆนี่ไปเรื่อยๆเหรอวะ
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอ้วนที่ทำอะไรกู
มันเป็นก้อนสายไหมหรือเปล่าวะ
เออ
<laughs> ก้อนขี้สีเขียวขี้มัทฉะไงเฮ้ยแล้วทำไมกูบอกให้สู้กันแล้วมึงมาสู้กับแต่กูวะ
ก็มึงอ้วนไง
ก็มึงตัวใหญ่มึงโยนง่าย
มานี่ดิไออัดมึงแล้วมึงไอตัวเนื้อไอก้อนเนื้อนี่มันแคนนี่มันแคนดี้แลนด์ของบิ๊กมัมมึงมายุ่งอะไรวะ
มึงปลา มึงปลามึงปลากูให้โดนดิเหี้ย
โอ้ ยปาปโอ้
มึง
ยโอ้
โอ้ยโอ้ย
มึงปลากูให้โดนเลย
อะไร
ย
เบาหวานเลย
อะไรครับน้องอะไรครับน้อง
เอาแล้วกูค้างเอาแล้วกูหลุดโอ้เจริญ
โอ้ย
อ่า ไอ้ควายกูไม่เจ็บไม่เจ็บกูปลาแล้วโง่เหี้ย
แน่จริงอย่าขายระหว่างการต่อสู้ดิ
ปลาคนอื่นไม่
โอ
ครับ
ได้เล้ย
ย
นี่
ยังไงวะ
อ้ามมึงรู้ไหมตอนมึงปามาตลอดอ่ะกูกูจะบอกว่าแม่งเป็นอะไรที่โคตรจะแหลกเลย
<laughs> เนื้อย่างเนื้อย่าง
โอ้แล้วแล้วกูก็ต้องเริ่มฟาร์มใหม่
เออเหรอ
ชีวิตกู
เอายี่เดี๋ยวมึงเจอกู
ว้า ว้า
<laughs> ไอ้เหี้ยกูเห็นศึกคนเตี้ยสู้กัน
เอ้ยเดี๋ยวกูอัปเกรดให้ก่อน
ปีศาจ
อีสาน
เฮ้ย
เดี๋ยวกูส่ง
มึงมึงเอาไอ้เหี้ยมึง
อย่า
โคโค่มิ้นท์ไปช่วย
มึงเอาไอ้เหี้ย
เดี๋ยวส่งโดนัทเฮ้ยพวกมึงตัวเล็กอะขี้โกง
เออ
กูปาไม่ได้นี่
ก็มึงโดนหวาดอ่ะ
มันไม่สะกิดกูเลยอาร์ตี้มันไม่สะกิดเลย
มันนี่ดินี่ไง
ไม่แปลกหรอกเจ damage แค่สิบ
เออมาจากไหน
สวัสดีครับพี่
มาจากไหน
ลอยมาเลย
ไม่ทราบว่ามาจากไหนครับ
โอ้โหศาสตร์
ไม่ทราบว่ามาจากไหนครับ
กูโยนไปหาพวกมึง
ไม่ทราบว่ามาจากไหนครับ
กูฆ่าอาร์ตี้ไปแล้วอาร์ตี้ตอนใหม่
โอ้โห แม่งปลาทีเดียวกูตัวลอยเลย
ไม่ทราบว่ามาจากไหนครับ
เฮ้ยกูเกิดมากูยังเจอไอ้นี่อีกเหรอเนี่ย
โอ้ยคนดันกูกำลังกินเลย
กำลังสกีบิดี้ทับดับดับเอ้ยหมดหมดหนทางแล้ว
โอ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกเออสบาย
ตายนี่แหละพวกมึงต่อที่กูจะล้างแค้น
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยกูไปแดกเสาเถียงก่อน
ล้างแค้น ล้างแค้นเหี้ยเลยมึงอะวิ่งไปล้างสูตรกันเปล่าไอ้สัตว์
โอ้โห
เอ้ยกูยังไหวกูยังไหวไอไหวของมึงนี่คืออะไร
สกิบดีดาบดาดีฟดีฟ
ไอ้เหี้ย เซ็นเซอร์ยับอ่ะ
เซนเซอร์สกิบิดีทอย
ไหวไหวไหวอยู่ ไหวอยู่สิตามูน
อะไรเนี่ย
อะไรของมึงวะ
ใครร้องเพลงฟรีไฟอีกแล้ววะ วันนี้โมในสิทธิ์โมใช่ใช่
ทำไมมึงถึงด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 ึง
แต่ละเจ้าจะไว้ติดดูแต่ชอบเพลงคู่ พี่อ้ำมันชักจะเหิมเริมแล้วนะเนี่ย
ปีศาจ
เหิมเริม what the fuck
ไอ้เหี้ย
เพิ่มเริ่ม
เออถ้าเกิดพี่อ้ำเหิมเกลือมึงก็ไปฆ่าคนเดียวไอ้ชินกูไม่เอาได้หรอกไอ้เหี้ย
กินกินก่อน
มาพี่อ้ำมามาเจอกับผมหน่อยดีกว่า
ไล่ฆ่าแม่งเลยหยิบ กูไล่ชนเนี่ย
พวกมึงอะรู้เปล่า
กูหยิบ
ไม่รู้ไอ้
โอ้ย
มึงต้องไปครัวคุณต่อยด้วย
ขายนะ
โอ้ยแย่แล้ว
อืม ขายซะ
เยอะ
พ่อ จับ
ขายกูบอกให้มึงขาย
กูหลบได้ไอ้กระจอกกูมีพลังแมทแพทริก
พลาสติก มีพลังพลาสติก
แพทริก
ไม่นะ
ไอ้แม่ติดตัวกัน
แค่นี้แหละมึงก็จบแล้วพี่อ้ำมึงทำอะไรกูไม่ได้ถ้ากูยืนอยู่ตรงตีนมึงเรื่อยๆแย่แล้วกูเดินติด โอ้ย
กูบอกว่าให้ขาย
เพราะนั้นไอ้อาร์ตเดี๋ยวมึงจะโดน
อืม
อย่าทำเด็กอย่าทำเด็กเด็กยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอย่าทำเด็ก
โว้วโว้วโว้วอาติงเปโดย อาติเกไม่พอยังจะเปอีก
มึงรู้จักความเร็วเปล่าความไวเป็นของ
อะไร
ความเร็ว
ปีศาจความสัตว์ประหลาดเป็นของ
ความเร็ว
Skibidi Toilet อะ
ความเร็วเหี้ยมึง
ความไวเป็นของปีศาจความสัตว์ประหลาดเป็นของ
ความเร็วของแมงสาบ
Skibidi Toilet อะรู้จักเปล่า
มึงพูดอะไรนะ
กู
<laughs> มึงแพ้จิตเกมจิตวิทยาของกูแล้ว
ต้องปัญญาอ่อนเหี้ย
<laughs> เกมจิตวิทยาไงหลอกล่อ
มึง กูรู้แล้ว อ่า
<laughs> มึงแพ้เกมของกูแล้ว
เหลือตี้ตี้
อ่ะ
เดี๋ยวเรียกพวกนี่เหี้ยอ้วนไอ้เหี้ยฮัลโหลตี้มึง
มึง เออไปไปไว้ไป
ฮัลโหล ตี้มึงตั้งคำถามดิ
แป๊บนึงนึงกูแดกอยู่กูแดกอยู่
ไอชินไอชินาโหล
อะไร
ไอชินาโหลมึงคิดว่ามึงเป็นโยฮันเยเกอร์หรือวะ
ใช่ผมโจฮัน
โอ้ยกูติดเหรอวะ
ผมเล่นเกมจิตวิทยาอยู่
กูออกไม่ได้เหรออ่ะดูเหมือนกูต้องตัวใหญ่กว่านี้ว่ะกูออกจากตรงนี้ไม่ได้
<laughs> ศึกเนี่ยมึงแพ้กูแน่
ฮัลโหลกี่ตัวกี่ตัวนี่ดิมึงลงมาอ่า
เกมจิตวิทยาของกูไง
เอาจริงด้วยเกมเนี้ยมันควรที่จะสามารถหยิบหยิบคนมาเหวี่ยงได้นะเว้ยมันจะสนุกกว่านี้นะเว้ย
<laughs> มันหักหลังมึง
กูบังไง ไอ้เหี้ยกูตีไม่ได้
อ่า
<laughs> มันทำการหักหลัง
นี่นี่ตัวไม่อย่างอ้วนเลย คือกูรู้เส้นนี้เลย
<laughs> แค่นี้มึงก็เป็นอัมพาตชั่วคราว
กูบอกเลยถ้าเกมเนี้ยหยิบคนมาเหวี่ยงมาต่อยกันได้เจ๋งมาก
<laughs> กู อ้า
เกมกูชื่อมึง
I am อะไรอะพวกโง่พวกไททัน
มึงเชื่อกูไหมว่าถ้าถ้ามึงตัวใหญ่แค่ไหนอะถ้ามึงปาไม่โดนมันก็ไร้ค่านะเว้ย
นะ
ใช่เพราะพวกมันโง่
แต่ชิมมันไม่แดกเลย
เหมือนมึงจะตื้อเหมือนมึงจะตื้อเธอแค่ไหนกูก็ไม่เอามึงอ่ะ
โง่โง่โง่ทำร้ายกันเองไงอะ
ใครทำร้ายกู
ทำร้ายกันเอง <laughs> ฆ่ามันดิฆ่ามันดิ
อย่านะ
ฆ่ามันดิ
กูแล้วสงบ
ทูวิ่งแฟกเตอร์
มิววิ่งแฟกเตอร์ควยมึง
ไอ้เหี้ยพี่อ้ำแม่งหยิบกูเกือบตายกูเกือบลอยกูเกือบลอยไปกับอาหารพี่อ้ำ
โอ้
เอา อ้ำกูขอลองวัดกับมึงดิวัดวัดตรงความสูงเนี่ย
เออเออวัดวัดวัดกับมันดิ
ไม่ใช่ กูอยากรู้
มึง มึงไม่วัดกูวะ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของหมื่นห้มื่นนึงเนี่ยมันจะครึ่งหนึ่งของตัวมึงไหม
โอ
เดี๋ยวก็โปกวะ
เฮ้ยเป็นหนึ่งก็ด่ะ
คือขายเลย
เออปาเลยไหม
ก็ปาดิ
ตัวเล็กแล้ว
เฮ้ย
ตัวเล็กแล้วตัวเล็กแล้ว
โอ้ ย
อะไรวะอะไร
คนคนนั้นปลาทีนึงตายยกตายยกแบบนั้นน่ะ
งั้นก็ลุมปลามันดิงั้นก็ลุมปลามันดิ
นะ
มึงเคยเห็นนี่ปะล่ะเออโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มันนี่ดิ
กูขยายกูขยายขนาดเร็วขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ย ไอ้พวกมึงพวกมึงเคยเห็นมึงเคยเห็นมดมดทะเลาะกันปะ
เนี่ยประมาณเนี้ย
เออตาม
อย่า
มันนี่ดิเอ้ยกระจอก
ยาคุย
โอ้ย
เฮ้ยจังหวะนี้แหละที่มันกำลัง
มึงเนี่ย
อุ้ยใครตี
เพลียงพล้ำ
เออ
อย่างแรงเลย
เออยาคุยมึง
มันนี่
ปลาปลาลุม
เดี๋ยวมึงเจอ
ดี
ปลาแม่ง มดสู้กันเนี่ย
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงเจอนักจิตวิทยาหัวเลมอนใส่
เฮ้ยอะไรวะ มึงมึงจะเล่นกูเหรอ
โอ้ยตัด
เออ ตายไปกับบานแม่ง
วัยรุ่นเลมอนวัยรุ่นเลมอนตัวใหญ่สุด
ไม่ยุ่งไม่เสือกกูจะเอามึง
ถ้าตามถ้าคิดว่าตามจับกูให้ได้เอาเข้ามาดิ
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
คนรุ่นใหญ่ด้วย คนรุ่นใหญ่นะเว้ย
โอ้
โอ้ย
เอาดิเอาดิ
มาแล้วมา
เอาดิเอาดิ
โอ้
อ่าร้อน
แพ้
ไอ้ควายเหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่นะไอ้เนื้อไอ้เนื้อปัญญาอ่อน
กู กูไม่ตายเลยใช่ไหม
เออ
เอา
กูฆ่ากี่กู
ตาย
เอากูคิดว่ากูตายไปแล้วแต่กูก็อุตส่าห์นั่งดูของ
กูฆ่ากี่กูตายหา
กากากาก
เออ
<laughs> นุบนุบ
เออ กูบ้ามึง
แล้วกูเป็นอะไรเนี่ยเอ้ยเอ้าแล้วตัวกูบาสกูทำอะไรไม่ได้เลย
Skibidi noob noob ให้กูช่วยเปล่า
ตายเลยเหี้ย
Skibidi dop noob noob เฮียแล้ววะ
มันนี่ดี
แม่งดมดม yes yes ไอ้เหี้ย
สาย dark กูไอ้เหี้ย
กูยังไม่ได้ถาม
เออ
ว้า
มึงเดินเข้ามาใน
โว้ยปลาไม่โดนโทษทีครับน้องอ่ะ
แต่รอบนี้เลย ว้ายไอ้เหี้ยเบาหวานสัตว์เดี๋ยวมึงเชื่อกู
ไอ้ไอ้นี่ก็ยังปลาไม่โดนเหมือนเดิม โอ้ยปลาอย่างนี้ไปเล่นขายของดีกว่านะครับ
โอ้ย ไอ้ควายเหี้ยเดี๋ยวกูไปพังร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์มึงเลยสัตว์
อย่างนี้นี่ถือว่ากาก
เออเรื่องของมึงเลย
<laughs> เอามันดิเอาเอาไอ้โล้นดิ
มึงเอาคุยเลยมึงก็เหมือนพ่อมึงอะ
เฮ้ยไม่โดนหรอกกระจอก
ไอ้ความ มึงก็ปาไปโดนเหี้ยเตี้ยไอ้เหี้ย